ตกสวายแข่งชิง 1 ล้านบาททุกคนที่บ่อเบสตี้จังหวัดขอนแก่นนะครับ เราก็ต้องเตรียมตัวก่อนเลยนะครับ เหยื่อนะครับ เฟียบทั้งหลายทั้งแหล่ผสมลงกันไปวันนี้เบอร์ 1 ออกคาเบนเริ่มเกมกันเลยนะครับ วันนี้ลมหนาวลงทุกคนเป็นเกมที่ยากมากๆเลยนะครับ แต่ช่วงน้ำเดือดขอลงก่อนเลยนะครับ เราใช้ออกคาเบนเพราะเราจะงัดงัดงัดเข้ามาอย่างรวดเร็วนะครับ เปิดเกมตัวแรกมาแล้วแต่ไม่ได้ไซส์นะครับ วันนี้เขาเล่นปลากันที่ 3.2 กิโลนะครับ มีกรรมการด้วยต้องให้กรรมการตรวจความเรียบร้อยก่อนจะไปชั่งปลานะครับ นี่เกมก็ยากแต่เช้าเลย เปลี่ยนมาเป็นคันกรีนนะแบงค์บิวใหม่นะคันนี้นะที่เพิ่งวางตลาดนะ เพราะว่าเกมมันเริ่มยากจริงๆต้องมาเล่นเกมทุ่นแล้วนะครับ ต้องตีเฉียบๆหน่อยนะครับคันนี้เด้งดีมากนะ และตัวนี้เกมทุ่นมาแล้วนะครับ และตัวนี้ตึงๆเลย มันได้ไซส์แน่ๆนะครับตัวนี้ต้องเลี้ยงเป็นพิเศษนะครับ เพราะว่าอาจมีมูลค่าถึง 1 ล้านบาทนะทุกคนมาแล้วตัวนี้ไซส์3กว่าแน่ๆนะครับ เดินไปชั่งเลย กะตัวนี้หล่อแน่ๆเลย แต่ดันร่วงซะนี่กลายเป็น 3.2 ตัวนี้ในใกล้เคียงสุดแล้วนะครับทั้งวันนะ นอกนั้นก็ไปไม่ถึงดวงดาวจริงๆ จะต้องมาดีใจกับ NS Aluminium กับหลงคอหมูย่างนะครับ ที่คว้าล้านที่ 2 ในรอบเดือนนะ สุดยอดจริงๆ ต้องดีใจ